สวัสดีค่ะ ยายแรม Channel มาแล้วนะคะ จาก USA ค่ะพี่น้อง พู้นนะคะ แบ็คกราวด์ของยายแรมเห็นบ่คะ มันสุกอีกแล้วค่ะพี่น้อง ยายแรมสิพาพี่น้องมาเก็บบักพริกอีกแล้วค่ะ อันนี้รอบที่ 6 แล้วนะคะเนี่ย นี่บักพริกรอบที่ 6 ค่ะพี่น้อง ยายแรมสิเก็บเนาะค่ะเนาะ มีลุงนัดทักทายยายแรมมานะคะ เขียนในคอมเมนต์มาว่า ลุงนัด ตามสไตล์ลุงนัดเนาะค่ะ ชื่อช่องเพิ่น เพิ่นแซวยายแรมค่ะ คอมเมนต์คล้ายๆว่าแซว เพิ่นแซวยายแรมว่า บักพริกยายแรมเบิดอ่ะ ยายแรมสิไปลงคลิปอีหยังน้อว่าซั่น โอ้ย ยายแรมย่างออกมาหน้าบ้านก็เป็นคลิปแล้วค่ะ ถ้าบักพริกยายแรมเบิด ยายแรมก็หิมะตกแม่นบ่ค่ะ ยายแรมก็สิลงคลิปตก หิมะตกเล่นหิมะให้หมู่ไป ให้เพื่อนๆเบิ่งนี่แหละค่ะ ให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละค่ะ ถ้าหิมะตกยายแรมก็ลงคลิปเกี่ยวกับหิมะนะคะ มันเหตุการณ์หยังขึ้นในแต่ละวันเนาะ ยายแรมก็สิลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละค่ะ ถ้าผู้ใดติดตามก็ติดตามยายแรมเลยเด้อค่ะ ตอนนี้ยายแรมสิฟ้าวเก็บบักพริกค่ะ มื้อนี้หนาวค่ะพี่น้อง หนาวเย็นๆหนาวๆ ยายแรมใส่เสื้อแขนยาวเลยค่ะพี่น้อง เห็นบ่คะ หนาว บ่มีแดดเบิดมื้อค่ะมื้อนี้ คือฝนสิตกแต่ว่ามันก็บ่หนาวแฮงเนาะค่ะ แบบเย็นๆนะคะ แต่ใส่เสื้อกล้ามบ่ได้เนาะค่ะ มันต้องใส่เสื้อแขนยาวนิดนึง มันเป็นหนาวๆนิดนึงแล้วล่ะค่ะพี่น้อง ไป มาเบิ่งยายแรมเก็บนำกันเด้อค่ะ ยายแรมสิตั้งกล้องไว้จั่งซี้ล่ะ ยายแรมเก็บบ่ถนัด เอา มาเบิ่งนำกันเด้อจ้าเด้อ เอา ยายแรมสิถ่ายพี่น้องเบิ่งก่อนเด้อค่ะ ก่อนยายแรมสิเก็บเนาะค่ะ ว่ารอบที่ 6 น่ะหลายหลายค่ะ มาเบิ่งนำกันค่ะพี่น้อง หลายอีหลีค่ะพี่น้อง เบิ่งแน่ค่ะ ยายแรมสิพาพี่น้องมาเบิ่งว่าเป็นรอบนี้ รอบที่ 6 เลยแดงหลายหลายค่ะ เห็นบ่คะ อุ้ย รอบก่อนก็เก็บบักหลายหนึ่งค่ะ รอบที่ 5 เกือบเต็มตะกร้ายายแรมถือมาเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่คะ ป๊าด ว่ามันสุกนิดหน่อยนะคะ สุกหลายขนาดค่ะพี่น้อง หลายคักอีหลีค่ะ ดกคักดกแน่ค่ะ ปีนี้ปลูกบักพริกดกขนาด ยายแรมสิพาพี่น้องมาเก็บเนาะ มาเก็บซอยยายแรมเนาะค่ะ หนาวค่ะมื้อนี้ มันบ่มีแดดเลยค่ะ พุ้นนะ มันสิออกมาหลายอยู่ หลายอยู่เด้อค่ะ ดอกออกมาอีกแล้วค่ะนี่ เป็นดอกอีกแล้ว สิได้เก็บหลายรอบอยู่ค่ะ ครั้งที่ 7 ครั้งที่ 8 พุ้นนะบ้างค่ะนี่ เห็นบ่คะ หลายหลายค่ะพี่น้อง บักพริก อุ้ย อ่อนซ้อนค่ะ อยู่ข้างบักถั่วยายแรมก็เหลือหลายอยู่เด้อค่ะ ยายแรมตั้งกล้องไว้เด้อค่ะพี่น้อง ยายแรมสิเก็บก่อน ยายแรมตั้งกล้องไว้ก่อน อู้ หนาวค่ะ เป็นหนาวหนาว มาซอยยายแรมเก็บเด้อค่ะเด้อ อันนี้รอบที่ 6 ค่ะพี่น้อง รอบที่ 6 แล้ว เข้าไปในดงบักพริกก่อนเด้อค่ะ <laughs> หลายคักหลายแน่ค่ะพี่น้อง ตอนอยู่ในดงบักพริก อุ้ยหนาว หนาวได้นี่ อากาศหนาวค่ะพี่น้อง หนาวแล้ว หนาวแล้ว ฟ้าวมาเก็บบักพริกค่ะ หลายหลายค่ะ มันน้อยๆ เก็บกะม่วนนำค่ะ เพลินไปนำ คลายเครียด คลายเครียดไปนำ ทรัพย์หาย <laughs> ทรัพย์หาย ยอดชั่วโมงหาย คลายเครียด เลยมาเก็บบักพริกค่ะพี่น้อง <laughs> ถ้าเพื่อนๆ ยูทูบเครียดก็ไปหาหยังเฮ็ดเพลินๆ คือยายแรมเด้อค่ะ ยายแรมเครียด ทรัพย์หาย ชั่วโมงหาย เลยออกมาเก็บบักพริกเพลินๆ ค่ะพี่น้อง แก้เครียดไป เก็บม่วนเลยนะคะพี่น้อง มันแดงหลายค่ะ แดงคัก ก้มดนก็บ่ได้แล้วค่ะ ปวดหลัง เก็บบักพริกคลายเครียดอะ กับบรรยากาศก็กำลังเย็นๆ หนาวๆ ค่ะพี่น้อง ฟ้าวมาเก็บไว้ เดี๋ยวหิมะตก เดี๋ยวสินั่งไห้กับต้นบักพริกอยู่ <laughs> พุ้น ซ้ำพี้เลยละค่ะพี่น้อง น่ะ ขนาดยายแรมบ่ทันได้ย้ายหม่องไปไสเด้อค่ะ เก็บบ่ทันได้เบิด คือฝนสิตกนี่ค่ะพี่น้อง แดดลง เอ้ย บ่แดดเบิดมื้อค่ะ บ่แดดเบิดมื้อมื้อนี้ คือฝนสิตกนี่ล่ะค่ะ รอบที่ 6 แล้วก็ยังเหลือหลายอยู่ค่ะ เขียวๆ ยังเต็มอยู่ ยายแรมเก็บรอบที่ 6 แล้วค่ะ แล้วก็ให้เพื่อนบ้านไปนำสองคนละค่ะ มีแต่ถุงใหญ่ให้เขาเจ้าไปถุงบักใหญ่ให้สองคนละค่ะ ยายแรมเก็บไปช่องฟรีเซอร์เนาะค่ะเนาะ ก็ให้เพื่อนบ้านไปซอยกันกิน คือมีน้ำใจต่อกันเนาะค่ะเนาะ ยายแรมมักปลูกผักหรอก บ่แม่นหยังหรอก ปลูกผัก ปลูกพริกไปแก้เหงาค่ะพี่น้อง แก้เหงา เห็นบ่คะ คือฝนสิตกนี่ค่ะพี่น้อง ลงมานิดนึงแล้วค่ะฝน สงสัยสิได้เข้าบ้านนะคะ <laughs> ฟ้าวเก็บ ฝนมาแล้ว บ่แดดเบิดมื้อค่ะมื้อนี้ ฝนสิตก เห็นบ่คะ มันซ้อนกับยายแรมบ่ บ่ทันได้ย้ายไปไสเด้อค่ะนี่ เก็บแต่หม่องอยู่หม่องเก่า บ่ทันได้ย้ายไปไส เก็บมันเลย เก็บมันเลย ม่วน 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 ม่วนคือกันกับการเก็บเห็ดนะคะ พี่น้องไปหาเห็ดก็เป็นตาม่วนเนาะค่ะ ยายแรมก็ม่วนนะ เก็บเห็ดเนี่ยค่ะ โอ้ย ฝนตกมาแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย สงสัยยายแรมสิได้เข้าบ้านแล้ว <laughs> ฝนมาแล้ว เก็บบ่ทันได้แล้วค่ะพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง ยายแรมสิไปเข้าบ้านแล้ว ฝนนำ ฝนนำ ฝนตกแล้วค่ะพี่น้อง มึงเนี่ย ยายแรมเก็บบ่ทันได้แล้ว สิได้เข้าเฮือนนะคะพี่น้อง มึงเนี่ยพุ้นน่ะ มันยังหลายอยู่เด้อค่ะพี่น้องเอ้ย มึงเนี่ย สงสัยยายแรมสิได้เข้าเฮือนก่อนนะคะ ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้ว แต่ว่ามันลงละอองฝนซื่อๆ ค่ะพี่น้อง เห็นบ่คะ บักพริกยายแรมยังหลายอยู่เด้อค่ะมื้อนี้ <laughs> ว่าสิเก็บบักพริกค่ะพี่น้องเอ้ย ตาย ตายแล้ว ฝนไล่ ฝนไล่ดาก <laughs> ฝนไล่ดาก ยายแรมเก็บบ่แล้วนะคะ ฝนตกแล้ว เห็นบ่คะ ละอองฝนลงมาแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ แน่นเสื้อยายแรมเปียกแล้วค่ะนี่ ยายแรมไปเข้าบ้านก่อนเด้อค่ะ <laughs> เฮ็ดหยังก็มีอุปสรรคเนาะค่ะ เฮ็ดยูทูบก็ซับหาย ซับหาย ชั่วโมงหาย มาเก็บบักพริกกับฝนไล่ค่ะพี่น้อง โอ้ย จะแม่นชีวิตยายแรมอุปสรรคหลายค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะฝนลงมาแล้วค่ะพี่น้อง สิเข้าบ้านเด้อ มื้อนี้ก็ส่ำนี้แล้วค่ะ ฝนยำและยายแรมแล้ว เก็บบักพริกบ่แล้วค่ะ มื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ยายแรมด้วยนะคะพี่น้อง พุ้นน่ะ ผมเปียกเบิดนะคะพี่น้อง <laughs> อุปสรรคหลายคักค่ะ เก็บบักพริกกับฝน ฝนนำ มาเก็บบักพริกกับยายแรมเด้อค่ะเด้อ รอบหน้าเด้อค่ะเด้อ บ๊ายบายค่ะ เข้าเฮือนก่อน ฝนตกแฮงแล้ว